สวัสดีครับพี่น้องครับอ๋อปลาไหลลิย่างหาเบิกร้านค้าทรงว่ามีโอ้แบบขุมเอ้ยโอ้ได้ปลาอย่างนี้พูดนะครับเครื่องคุแล้วครับตอนนี้เฮ็ดดีดีเด้งามดีครับเป็นตาเจริญไปได้อยู่พุ่นน่ะไปสลิดอยู่เทิงท้าพุ่นอะไรเทิงท้านั่นน่ะพุ่นละอยู่ท้าพุ่นละจังกวดลงไอ้น้ำคืนบ่ถือถังนะครับมันหนัก
ที่ทอนยาวมาถึงแล้วนี่เนี่ยที่นี่เป็นวันทางผมเนี่ย
บื้อ
กูจ่าเลย
นู้นเอา
กูล่ะ
เลยกันไปบุรีบอนบักหลาย
ย่างไปฮอดตลอดเลยมันป่านอยู่นี้มาแต่หุ่นนี่มัน
วันเนี่ยเนี่ยจะวันถัดไปเนี่ยกูแบบปนี้ตัวนั้นดูตัวละล้มดู
นี่มันก็มากระดอกกระเดียดอะ
ดูดิ
เจ้
กูด่ะเปีย
เอาลงมาสลัดข้างล่างเบีย
อีกตั้งแต่เปีย
มันสิเดียดเนาะปะยามสิ
แดงดีดีเนาะ
เนี่ยตัวน่ะตัวน่ะวันแล้วลงไปเลย
ใส่อะไรแนวใส่
หาสลัดข้างล่างเบีย
แนวใส่อะไร
เดี๋ยวบอกออกมาก็บอกมานะ
ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้
เนี่ยวันนี้ผมวันแล้วตัวน่ะตัวน่ะ
นี่เดี๋ยวมันยังนี่ถึงกล้ามมันก็อะไรนี่
วันไปไกลวันไปไกล
อ๋อบอกว่าสลัดลงข้างล่างเบียลงล่างไป
วันไปไกลด้วย
ตัวเจ้ากันบ้านปลาช็อกเกอร์ดิ
ลงล่างลงล่าง
คันบอนน่ะบ่ต้องมาบ้านดอกมีแต่ช็อกเกอร์ละบอนน่ะ
เนียน
คุมลงล่างคุม
มีการห้องอีกข้าว
แล้วนั่นสลัดปั๊บเอาก็ล่ามน้ำล่างแหปั๊บก็จุ่มขึ้นมาล่างพื้นพร้อม
ดึกลงไปพวกในนี้
ว่า ว่าปลามัน
สิบกว่าพุ่นล่ะ
เอาปลานี้จับมามันจะตกน้ำเนี่ยปลานี้น่ะจับมาใส่ถุงเลย
เอามาของเฮียกูอีกแล้วบักกันเนี่ย
เอฟเอฟ
ปลาตองก็ได้บุ
เอฟเอฟ
ปลาตองก็เอาดอกตองโอ้เอาเบิดละปลาได้เอาเบิดละ
ตรงไกลด้วยนะ ตรงไกลตรงไกล
ในด่านนี้มันปลานิ้นด้วย
เออ
คันย้ำถือมาคันย้ำบ่ถือก็ทันนี่พ่อกู
แหผู้ใดก็ แหผู้ใดก็
มีจิ้มซิม
เสียคุ้ม
บ่แม่นแหตะกบซะนะ
โอ้ โอ้โห
แหมันตะกบครับ
โอ้
ใครอยากได้
สั่ง
จากศอกจากเสียนสร้างได้ครับ
เพียอยู่เพียปลาเพียลงมา
ทางนี้สิบเอ็ดศอกพันเจ็ดครับ
เอาหรือปล่อย
สียังก็ได้
ปล่อย
สีธงชาติก็ได้ครับแต่ของผมแหผมสีชมพู
เอาเอาด้วย หน้าตาบ่เป็นตา
<laughs> คนมักคนมักนะ
อาจจะเกือป่วยบ่บ่
เบิ่ง ยิงน้องที่มานบ่
ไป
คุณล่ะคุณมือ คุณน่ะว่านฮอดเด้เนี่ยนั่นน่ะ
ไปกับเออ
ล่างว่าป่าก็เพื่อไม่ได้บ่อนเนี่ย
บ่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 ช็อกเกอร์อันบางไหนนี่บ่อนหรือบ่บ่อนซั่นน่ะก็เห็นได้มาได้มาคือเก่าเออ
ไม่ได้บ่
มันมันบ่เกี่ยวดอก ปลาอยู่ในน้ำเนาะสัตว์เดี๋ยวบ่เห็นตัวไป เดี๋ยวแต่ถืออย่างมาแล้ว อยากพ่อบักปลาหมอคางดำนะมันเป็นผู้ยังไงวะ โอ้ยบักจ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์มันจะบักใหญ่ๆครับ
จะใช้เลยแต่นี้แต่เพี้ยนตัวนี้
อ๋อ
ค่าตลาดเนี้ย
เขียนหน่อยตัวนึง
โอ้หลายตัวนี้ โอ้สองตัวอยู่ มันวะ
พาไปเบิ่งแกงท่านนี้ครับ ไอ้มากเดี๋ยวผมเอาปลาชุดนี้ไปเทใส่ถังไว้ เดี๋ยวผมเอาไปเทใส่ถังเลย เอาถุงให้ไหม โอ้ทำนี่ก็เป็นโลแล้วเนี่ย <laughs> ปลาถักกระบายสอง วานจังหมักโดนบักนานครับ นี่นะครับอันเวลาพักผ่อนพวกผม เวลาไปหาดักหนูกับหาบ้าน ป่านี่แหละ บ่ค่อยมักนอนครับ นอนได้แต่ยามมื้อคืนยามมื้อเว้นมันเหลี่ยมตาไหม ยามมื้อคืนนอนสองชั่วโมงนี่ก็อิ่มละเนี่ย อ้าวบอลดีไร มันเหลี่ยมท่าขึ้นมาแบบนี้เลยติ ปลานี่ไหม แต่ย่านแท้ เออ แสดงว่าย่างไกลเติบเลยในมื้อนี้ แล้วครับเวทีเรา ประดับ กับจอยังบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ ครับ ห่างเย็ดก็อยู่พู้นครับ
นี่แม่งมันปลาถือว่านี่ อันนี้ดังของมึงนะ
ผู้ใดว่างบ่ไป ย่างว่านปลากะ
ได้ไหมอีกที
นั่นครับ ได้มาอีก
โอ้มันมาได้คักได้เนี่ยแต่น้อง
<laughs>
เฮ้ใส่อันเอาได้ฮอดปลาตองบ่นี่ เฮ้ใส่อันอันถุงได้นะมันยังคือได้หลาย
อ๋อมันแต่มันแต่มันก็ได้หลายอีหลีละ
จังซี่มันเห็น ได้หลาย นี่พี่น้องได้คักได้แน่วะ ได้คักได้แน่พี่น้องเอ้ย ปลานิ่มมีตัวงามซั่นแหม ปลาตะเพียน
มาเอามา
ปลาตองกันนี้
กินได้เปลี่ยน
อันนี้
พอ
ปลาตะเพียนทอดสุดยอดแล้ว
พอกินแล้วเดี๋ยว มา
ได้เลย
เออ เมื่อย
มากันแล้วเด็
ย่างไปอีกกี้ไปอีกได้ไหม
อย่างนี้อย่างนี้
ถามมันบ่เป็นทานนะ
ไม่เสียบ่มีเกียร์วะ
เออ นี่ดีน้ำจิ้มเอาไหม
เรื่องสีงามซั่นดอก
ครับผมเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมอยากไปว่าหันกะบ่คือพอหรอกแต่ว่ามันผมก็บ่มีเขา